แกพี่โทนี่กำลังมาเว้ยเฮ้ยแกเห็นไหมพี่โทนี่ ทุกคนคะวันนี้สำนวนแรกที่เจ๊จะมาสอนน้องๆนะคะไม่เชิงสำนวนค่ะแต่ว่าเป็นคำศัพท์ ถ้าสมมติว่าใครตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเจ๊แบบเมื่อกี้นะคะต้องแอบหลังกำแพงแอบหลังเสานะคะ แล้วก็มองว่าคนที่เรารักเนี่ยมาหรือยังนะคะ เราสามารถจะพูดได้ว่า I have a secret crush on him or I have a secret crush on her นะคะ เติมคำว่า secret ลงไปหน้าคำว่า crush นะคะ ก็จะแปลว่าแอบชอบแอบรักคือแบบรักอย่างลับๆ แบบแอบๆเป็นความลับอะไรแบบนี้นะคะ หรือเราพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ คือบอกว่า I secretly love him or I secretly love her นะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ แกรู้ไหมว่าพี่โทนี่ที่ฉันชอบอ่ะเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้วอ่ะ นั่นก็คือน้องเชอรี่ป.3/4อ่ะแกโฮฉันอกหักมากเว้ยโฮเนี่ยนะทุกคนสาเหตุที่เจต้องมาร้องไห้ใต้ต้นมะยมในวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าพี่โทนี่เนี่ยคนที่เจแอบชอบนะคะ ดันมีคนที่เขาชอบอยู่แล้วก็คือน้องเชอรี่ป.3/4นะคะ ซึ่งทำให้รักของเราครั้งนี้กลายเป็นรักสามเศร้าค่ะ อ้าวมาคำศัพท์มาค่ะคำศัพท์ของรักสามเศร้านะคะเขาเรียกว่า love triangle นะคะ love triangle นะ love triangle คือเหมือนเป็นรักที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ triangle คือสามเหลี่ยม ดังนั้น love triangle ก็คือรักสามเศร้านะคะ กับเราสามคนแล้วต้องมาร้องไห้ใต้ต้นมะยมให้ตาแดงค่ะอู้ ทุกคนคะสำหรับใครนะคะที่ไม่สมหวังนะคะ ในวันวาเลนไทน์นี้แบบว่าแอบรักเขาแต่ว่าเป็นรักเขาข้างเดียวนะคะ และไม่รู้จะใช้คำศัพท์ว่ายังไงนะคะ เจ๊ขอนำเสนอคำศัพท์วันนี้เลยนะคะเขาว่า is one sided love เอาล่ะทุกคนคะวันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนภาษาอังกฤษกันไปที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็แบบว่าวันนี้ไม่ค่อยจะสมหวังกันเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบบว่ารักข้างเดียว one sided love เป็นแบบว่ารักสามเศร้านะ love triangle triangle ที่แปลว่าสามเหลี่ยมใช่ไหมคือแต่ยังไงก็ตามในวันวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะแบบว่าสมหวังในความรักเนาะหรือว่าแบบว่าผิดหวังในความรักก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เจ๊อยากจะฝากบอกกับทุกคนไว้นะคะ ก็คือว่า By the way, don't forget to love yourself first นะคะ คือยังไงก็ตามอย่าลืมที่จะรักตัวของคุณเองก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งที่เจ๊อยากจะบอกต่อไปนี้คือ if holding on to someone or something is too pain, I think letting go of what's killing us will be better. คือไอการที่ยึดถือยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนเอาไว้เนี่ยแล้วมันเจ็บปวดมากเกินไปนะคะ เจ๊ว่าเนี่ยมันดีกว่านะ ถ้าเราจะ ปล่อยสิ่งที่มันทำร้ายเราเนี่ยออกไปซะ เราจะได้เบาสบายขึ้นชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะนักเรียนทุกคนคะ Happy Valentine's Day นะคะ และอย่าลืมว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยจะต้องมี apostrophe s ด้วยเพราะว่านี่คือวันของนักบุญวาเลนไทน์ซึ่งเจได้เคยพิมพ์สอนไปแล้ว ด้านล่างๆอย่าลืมเลื่อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆของเจนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าจะเป็นเหตุการณ์อะไรนั้น ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ